สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับวันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสิบแปด ครับมานำเสนอแนวทาง ตำลาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับมื้อแลงนี้ครับผมครับสำหรับแนวทางในคลิปนี้เด้อครับผมแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับไม่ว่าจะเป็น สิบบนครับผม หรือว่าเลขมาครบบนหรือว่าหลักร้อยเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันครับสำหรับ ร่วมเซียนครับพี่น้องร่วมเซียนนำเชียร์พารวยก็ได้นำเสนอไปชุดแรกครับผมเมื่อวานนี้เด้อครับพี่น้องเมื่อวานนี้ ลงไปแล้ว ชุด แรกครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่ประกายอาจารย์จิตวิรศักดิ์ครับพี่น้องเนาะครับ ประมาณหาเซียนนะครับผมลงไปแล้วครับเดี๋ยวมีอีกชุดที่สองนะครับผมตำลาวชุดที่สองครับต่อจากคลิปนี้ครับพี่น้อง ครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อไพบูลย์นำเชียร์พารวยกับขอขอบคุณพ่อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับน้ำเชียร์พารวยครับ
ครับพ่อ เอามาเริ่มต้นที่วันจันทร์เลยพ่อครับผม ตำลาวครับ
ครับ
วันจันทร์ที่สามสิบ ครับ
เอา ครบบนเลยเนาะ
เอาเป็นเลขมาครบบนครับผม
ครับครับ
ครบบน
เริ่มเลยเนาะครับเนาะ
ครับพ่อ
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
ห้าหกเก้า
ห้าหกเก้าครับ
ครับเอ่อ นำเชียร์พารวยดึงเด่นลงมาสองตัวครับไอ้ ก็มั่นใจว่ามาหลักสิบหลักสี่กับเก้าได้อครับเด้อดึงเด่นสี่เก้า
สี่กับเก้า ครับ
ครับผม เด่นมากที่สี่แหละครับหลักสิบครับ
เด่น ครับผม
ตัดจุดเลยเนาะ
ครับ
หนึ่งสี่สอง
สี่หนึ่งสี่สอง
สี่ห้าสี่หก
สี่ห้าสี่หก
อันหลักเก้ามากกับเก้าหกจุดเดียวครับ
ถ้าเป็นเก้าจะเป็นเก้าหกชุดเดียวครับ
ครับขอว่าง เด่นหลักร้อยน้ำนะครับเด้อ
ครับพ่อ
หลักร้อยงวดนี้เด่นหนึ่งกับหกครับ
หนึ่งกับหกครับ
ครับเดี๋ยวไอ้น้ำเชื่อพระรวยขีดเส้นใต้ สี่สองกับเก้าหกเด้อ
สี่สอง เก้าหกครับ
ครับครับว่างสามตัวสองชุดครับ
ครับพ่อ
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
ครับผมก็ไม่ค่อยนี่แหละครับตำลาวสามสิบมิถุนายนหกแปดครับผม
ครับผม ครับสายบนเด้อครับพี่น้องแต่ว่ากับ เลขวิ่นกันนี่ของพอตั้งแต่ ไปล่างกับมี่ครับผมไปบนกับมี่ครับผม ครับหนึ่งสองสี่ห้าหกเก้าครับ เด่นเด่นมากสิบ คือสี่ครับผม สำหรับ สี่นี่คือชนหลายกระมูลมาพอ
แมนครับหลักสิบครับสี่กับเก้าคือมาได้คือหลักสิบครับผม
ครับ ครับรูดสี่ก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อ่ามักสายรูดครับผม สายวิ่ง บน ครับ นี่แหละครับผม เอาหลักร้อยหนึ่งกับหกครับหลักร้อยพอจะกลับมาบ่ครับพี่น้องเนาะ ครับกลับมาเดินอีก วันนี้ไปไสนะพ่อครับผม
นี่แล้วสามเขาอยู่หน้าพี่
โอ้ ฝนตกว่าพ่อครับผม
ตกอยู่มือนั่น ตรงหวยเล่าว่าได้วันศุกร์กับฝนนี่ละฝนฟ้าไป
โอ้ ครับ ฝนทั้งนี้ก็เริ่ม ซ่าๆเนี่ยแหละพ่อครับผมครับ
ครับครับ
เอาแนวทางตำลาวพ่อกะ มาแล้วครับผมวันจันทร์ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ เอาน้ำเชี่ยผ้ารวยกะสิรบกวนพอซับนี้เด้อครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ครับพ่ออยู่ดีไม่แห้ง สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับสัญญาณบดีปานไหนได้อครับผม ครับพ่อไพบูลย์แนวทาง ตำลาวครับผมแนวทางตำลาวครับ เอาวันศุกร์พอบ่ได้ส่งแนวทางให้ได้อครับผมพอดีติดฝนครับ สามสิบมิถุนาครับพี่น้องเริ่มวันจันทร์ครับ ก่อนสิ้นเดือนก็ว่าได้ครับผมตำลาวก่อนสิ้นเดือนมิถุนาครับ มาครบบนครับพี่น้อง มาครบบน หนึ่งสองสี่ห้าหกเก้าครับเป็น อ่าเลข วิ่นกันก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะครับเพราะว่าเพิ่นจะ ประกบเลข สามตัวอยู่ในนี่แหละครับผมสามตัวในนี่ลังเทียกับ ล่างกับเข่าดีให้กันได้ครับผมในชุด หนึ่งสองสี่ห้าหกเก้านี่ครับ ดึงเด่นออกมาครับพี่น้องเด่นหลักสิบบนสี่กับเก้า ชนมากที่สุดคือสี่ได้ครับผมชนมากที่สุดคือสี่ครับ สองตัวบน สี่หนึ่งสี่สอง สี่ห้า สี่หก ครับ สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าสี่หก ครับว่างไว้หลักสิบเลยครับพี่น้องสี่ แล้วก็ถ้าเก้ามากก็จะเป็นเก้าหก ตัวเดียวครับผมเก้าหกตัวเดียวครับ ในส่วนตัวเน้นได้ครับผมบัดนี้ตัวเน้นจะเป็นสี่สองแล้วก็ เก้าหกครับผม สี่สองและเก้าหก หลักร้อยครับ ลองเบิ่งหลักร้อยพอครับผมครับเพิ่นก็เคยเข้ามาสามงวดติดก็มีได้ครับผมหลักร้อยครับ หลักร้อยงวดนี้ได้หนึ่งกับหกครับพี่น้องหนึ่งกับหก หนึ่งกับหกสามตัวบน หนึ่งสี่สอง หนึ่งเก้าหกครับผมหนึ่งสี่สองหนึ่งเก้าหก นี่คือแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์เป็นสายบนครับพี่น้องครับกับการลางไว้น้ำก็ดีนะครับผมลองเทียบเบิ้งสายเหล็กลางแม่นๆครับพี่น้องเนาะอาจารย์ประสิทธิ์นี่ก็ เพิ่นก็กลับมาแล้วเด้อครับผมกลับมาแล้วแต่ว่าก็ ต้อง เป็นเลขสิบหน่วยคือเก่าครับพี่น้องเนาะกันไว้คือเก่าครับผมครับบ่ต้องไปฟิกว่าจะเป็นหน่วยอย่างเดียวครับเพิ่นก็ให้บ่หลายคู่นะครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ เป็นเลขล่างโดยตรงครับเดี๋ยวจะค่อยมาตามกันต่อใน คลิปหน้าได้ครับผมคลิปรวมเซียนครับแล้วก็อีกหลายๆเซียนที่ พระท่านได้ ลงครับผมบ่ว่าจะเป็น อาจารย์คนโคราชเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องอาจารย์เอ อาจารย์สุเมธพ่อกระนวลสิครับผมครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อในคลิปหน้าครับ เอา ถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมครับแนวทางตำลาวครับวันนี้วันที่สามสิบมื้ออื่นกะ รัฐบาลไทยครับพี่น้องเนาะครับโชคมันไปน้ำกันสองมือนี้แหละครับผมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าแนวทาง ชุดรวมเซียนครับผมชุดรวมเซียนชุดที่สองครับเป็นชุดที่สองครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ